สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหาวิทยุมือสองนะครับ วันนี้ผมมีมาแนะนำให้เพื่อนๆหนึ่งตัวนะครับ เป็น ที สิบสี่ เอส จี ถ้าใครที่กำลังมองหานะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวิทยุตัวนี้นะครับ เป็น ที สิบสี่ เอส จี เป็นของ FUTABA นะครับ แล้วก็มีซิลิโคน นะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้ตำหนิเนี่ย ก็จะมี แทบจะไม่มีเลยนะฮะ ผมดูแล้วก็แทบจะปกติทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะแกะซิลิโคนออกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนผมลอง test แล้วนะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิปนะครับ อ่า ก็ตรงทางด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีตัวนี้นะครับ แต่แล้วก็ทั้งรวมทั้งสองตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ก็คือก็จะเจ้าของคงจะใส่ซิลิโคนตัวนี้แล้ว แล้วก็ แล้วก็ก็คงจะทำไอ้ตัวนี้หายไป แต่ว่ามันไม่ได้มีผลกับในเรื่องของการบินนะครับ พอใส่ซิลิโคนตัวนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้วิทยุของเราเนี่ย เอ่อก็เหมือนวิทยุทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราถอดออกเนี่ย วิทยุค่อนข้างที่จะใหม่มากนะครับ ผมขอบอกเลยว่าค่อนข้างจะใหม่นะครับ กับ ที สี่ เอส จี สวิตช์ทุกตัวใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ เปิดวิทยุ มีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ มีแบตเตอรี่ให้หนึ่งก้อนนะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ เป็นลิเฟ่ นะครับ เป็นแบตลิเฟ่สีดำนะครับ ให้ให้ให้หนึ่งก้อนไปด้วยนะครับ อ่าใช้งานได้ปกตินะครับ มีไฟขึ้นสถานะน้ำเงินแดงนะครับ แล้วก็ receive ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นของ FUTABA นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวมี S-Bus ด้วยนะครับ เป็น เป็นเอ่อเป็น fast นะครับ เป็น receive fast คล้ายๆกับของ Cooltech นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของแท้ นะครับ ของแท้เลยนะฮะ ก็มีหนวดกุ้งสองเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมการันตีเลยนะว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้ามีปัญหาเอามาคืนได้นะฮะ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ซิลิโคนไปไว้เหมือนเดิมนะฮะ ใส่ยังไงเนี่ย มีซิลิโคนให้ด้วยนะ นะครับ วิธีการใส่ก็เราก็คุมตรงนี้ก่อน นะครับ คุมตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยสวมทางด้านข้างมาแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่กำลังมองหาวิทยุที่จะเอาไปเล่นเฮลิคอปเตอร์นะครับ หรือเล่นเครื่องบินปีกเล่นโดรน ที่มีความเสถียรความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็มีความเป็น เอกลักษณ์ ดูดีนะฮะ <laughs> สำหรับ ที สิบสี่ นี่ก็ถือถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะฮะ ในวิทยุที่เราเอามาเล่นฮอนะครับ เพราะว่าตัวผมเองผมก็ยังใช้อยู่นะฮะ ผมใช้ ที สิบสี่ อยู่ ของผมเนี่ยจะเป็น แต่ไม่ได้มีซิลิโคนแบบนี้นะครับ อันนี้มีซิลิโคนให้ด้วยนะครับ แถมแถมกันไปเลยนะฮะ ซิลิโคนเนี่ยถ้าเราซื้อใหม่ก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าบาท นะครับ อันนี้อันนี้ให้ไปด้วย สติ๊กทุกอย่าง ใช้งานได้หมดนะครับ อ่า ถอดออกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ได้นะครับ ตัวนี้จะมี สิบสี่ ช่องนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปเล่นเครื่องบินปีก นะครับ เล่นโดรน เล่นเฮลิคอปเตอร์แบบเป็น สาม ดี ได้นะครับ สบายๆนะครับ เอาไปฝึกบิน สาม ดี ได้ ให้การ ให้การตอบสนองที่ แม่นยำอยู่แล้วนะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมก็เล่น ที สิบสี่ อยู่เช่นเดียวกันนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าใครเล่นฮอเนี่ย จบที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ที สิบสี่ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากเพราะว่ามันมีเมนูมาให้เราพร้อมเลยนะครับ Endpoint Dual Rate Reverse นะครับ การต่างการตั้ง System อ่า Condition ต่างๆนะครับ Dual Rate Throttle Curve Pitch Curve มีหมดทุกเมนูนะครับ เราโดยที่เราไม่ต้องไป ไปไปไปตั้ง นะครับ เราก็สามารถที่จะไปตั้งค่าเมนูต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่าตั้ง ตั้งค่าแบบบางทีมันก็อาจจะลึกบ้างนะครับ แต่คือความละเอียดของมันเนี่ย อย่างในส่วนของ Dual Rate นะครับ มันสามารถที่จะไปตั้งค่า แยกเป็น Hold เป็น Normal เป็น Idle Idle หนึ่ง Idle สอง Idle สาม ได้ได้หมดนะครับ เราสามารถที่จะแยกสมมุติถ้าเราเล่น Normal เนี่ย เราเล่นแบบบินเดินทาง เราไม่ต้องการเร็วมากมาย เราก็ลดค่า Dual Rate ลงทั้งหาง ทั้งอ่าทั้ง Aileron กับ Elevator ได้หมดนะครับ เราสามารถที่จะ ไปเลือกพอเราดีด idle ปุ๊บเราจะให้ roll rate มันมากขึ้น แล้วก็ไปปรับให้มันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการบิน normal กับการบิน สาม ดี มันสามารถที่จะแยกได้นะครับ อย่างเงี้ย แต่วิทยุบางตัวไม่สามารถจะทำได้ ที สิบสี่ ทำได้นะครับ แต่ว่าที่รุ่นที่มันอัปเดตมากกว่านี้คือดูดีกว่านี้ก็จะเป็นพวก สิบหก เอ็กซ์ แซด สิบแปด อะไรพวกนี้นะฮะ มันก็จะล้ำกว่านี้อีก หน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีน แต่ว่าตัวเนี้ย ตอนที่ราคาแกะกล่องของใหม่มันอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน หรือ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยแหละมั้งผมจำไม่ได้ อยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มั้ง นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ผมขายพร้อมกับ receive เลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครที่กำลังมองหาวิทยุมือสองสภาพพอใช้ได้ แล้วก็ราคาไม่เกินหมื่น กับรุ่น ที สิบสี่ แบบนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ฟังให้ดีนะครับ ราคานะครับ ฟังให้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ ขายอยู่ที่ ใครโทรก่อนได้ก่อนเลยนะ ขายอยู่ที่ เท่าไหร่ดีเอ่ย ผมตั้งไว้ เก้าพัน นะครับ ผมตั้งไว้ เก้าพัน ถ้าใครที่สนใจจริงๆนะครับ ก็ทักกันเข้ามา ราคานี้ เก้าพัน นะครับ พร้อมกับ receive ในส่วนของ อ่าการรับประกันเนี่ย ผมรับประกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเอาไปมีปัญหาบินไปเครื่องบินตกหรือไงก็แล้วแต่เอามาคืนเดี๋ยวผมคืนตังค์ให้นะครับ ผมกล้าการันตีว่าวิทยุตัวนี้ใช้งานได้ แน่นอนบินได้ไม่มีสัญญาณหลุดนะครับ เพราะว่า วันนั้นที่ผมเอาไป test นะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะ ก็คือบินผมบายกับเครื่องบินปีกนะครับ เอฟ พี วี ของผมนะครับ แล้วก็บินไปลิฟฟ้าเลยนะครับ ไปได้ไกลนะครับสำหรับวิทยุ FUTABA เนี่ยก็จะเป็นวิทยุที่ ใช้ย่านความถี่เนี่ย เป็น สองจุดสี่ นะครับ เป็นความถี่หลัก นะครับ เป็นความถี่หลัก เพราะฉะนั้นคลื่นที่เป็นหลักๆเนี่ย FUTABA เอาก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็น วิทยุยี่ห้ออื่นน่ะ อันนี้อาจจะใช้ความถี่รองไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า ในเรื่องของความแม่นยำในการตอบสนองเนี่ย อันนี้ผมการันตีเลยนะครับสำหรับ FUTABA ที สิบสี่ หรือจะเป็นรุ่น ที หก เจ ที สิบสอง เค หรือว่าจะเป็นรุ่น ที หก เค อะไรก็ตามที่ถ้ามันเป็นของ FUTABA เนี่ย ผมผมโอเคเลยนะครับกับในเรื่องของการตอบสนองนะครับ ก็ เก้าพัน นะครับ พร้อมกับ receive ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่โทรเข้ามาก่อนก็ได้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ในคราวหน้านะครับ เดี๋ยว มาบินเดินทางถอยหลังกันนะครับ กับฮอ ก็บินห้าร้อยนะครับ ฝึกพื้นฐานกันต่อเพื่อจะก้าวเข้าไป สาม ดี นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ